โอ้โหอันนี้พามาชมดอกไม้ในสวนกับน้าเล็กนะ นี่คือดอกสังกรณีฮะ ก็เป็นดอกไม้ที่ สวยงามนะ น่าปลูกฮะโดดเด่นแล้วก็ดอกก็ค่อนข้างจะทนด้วย ก็เป็นไม้ล้มลุกฮะสูงประมาณสักเมตรกว่าๆน้าเล็กปลูกใส่กระถางก็ไม่ได้สูงอะไรมากมายนะ ทนแดดทนฝนทนแล้งมานาน ดอกทนฮะ เนี่ยเม็ดของเขาก็จะอยู่ใน ช่อของเขานี่แหละฮะเนี่ย เม็ดของเขาก็จะประมาณนี้นะสามารถที่จะเอาไป เพาะขยายพันธุ์ได้ เนี่ยดูดอกกันใกล้ๆฮะ สวยงาม นี่แหละครับไม้ประดับที่น่าสนใจอีกชนิดหนึ่งก็คือสังกรณี